สำหรับชีวิตของผู้คนที่ต้องต่อสู้ที่เป็นกรรมกรที่ต้องหาเช้ากินค่ำนะคะสิ่งที่เขาต้องการคือทำงานแล้วก็ มีเงินกินวันนี้มีค่าเช่าบ้านมีอะไรเพราะนั้นชีวิตเด็กอาจจะ เป็นอยู่รองจากความจำเป็นอย่างนี้เพราะนั้นมันก็เกิดปัญหาเยอะแยะในบ้านเมืองเรา เป็นเพราะว่าชีวิตครูก็เป็นชีวิตที่เป็นเด็กที่ลำบากยากจนนะต้องต่อสู้ทุกอย่างต้องทำงานทุกอย่างเพื่อมาเลี้ยงดูครอบครัวนะ เพราะนั้นเราก็คงรู้รสชาติของความ อยากกินอยากมีอยากเรียนอยากเล่นทุกอย่างนะ แล้วเมื่อพบเด็กในลักษณะที่เหมือนเราแล้วก็คงจะ ซึ้งถึงจิตใจที่เราเคยเป็นแล้วก็เขาคงเป็นเหมือนเราก็ได้ช่วยเหลือ ก็วันหนึ่งต้องหาเงินส่งเขาวันหนึ่งหลายพันบาทนะชีวิตธรรมดาอาจจะไปเห็นครูยังทำงานยังมีความสุขกับเด็กๆแต่เมื่อหมดเด็กๆไปครูเข้านอนนะหมดอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นความทุกข์ทรมานอย่างที่สุด เกิดจากการพลาดพลั้งได้ไปกู้เงินนอกระบบนะคะ
ที่เราต้องการคืออย่างคุณครูนอนหลับไม่ต้องกังวลใจไม่ต้องเอาเงินมาใส่ห่อกระดาษแล้วให้เด็กวิ่งไปคืนเจ้าหนี้เขาเราไม่ต้องการอย่างนั้น ที่เรามาทุกคนวันนี้เราเห็นกับครูเราเห็นกับเด็ก นะครับก็จะช่วยกันอย่างเต็มที่ไอ้หนี้กี่ล้านทั้งหลายเนี่ยเราจะมาแบ่งซอยย่อยช่วยเหลือดูแลกันยังไง 5,973 บาท 23 สตางค์นะคุณครูนะ
ก็หลังจากท่าน ดูสภาพความเป็นอยู่ดูหลักฐานต่างๆค่าใช้จ่ายเด็กอะไรต่ออะไรเงี้ยค่ะ แล้วท่านคงเห็นสภาพความเป็นอยู่ของเราเห็นเด็กๆท่านก็ ช่วยซึ่ง เป็นพระคุณอย่างสูง
เหลือศูนย์แล้วนะฮะบัญชีเหลือศูนย์แล้วนะครับ
ชีวิตพวกเราที่กำลังจะอับแสงก็ได้เติบโตขึ้นมาอีกนะคะ